สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครู Patitta ค่ะ Patitta พาเพลิน วันนี้เรามา นอกสถานที่กันนะคะ อยู่ที่ไหนกันคะวันนี้ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ที่ไหนไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้
แค่ว่ามีเธอ
อู้ยขี้โม้จริง ได้เที่ยวแล้วค่ะ ปิดสี่วัน เย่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  อันนี้ค่ะบรรยากาศบางกระเจ้าวันนี้คนเยอะพอสมควรอากาศดีค่ะ ร้อนพอดี ไม่ร้อนมาก ที่นี่ต้นไม้เยอะดีค่ะ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย ปั่นจักรยานมือเดียว ว้า อยากจะเชิญชวนทุกคนมากันนะคะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ฟิว ผู้ชายหายไปแล้ว ผู้ชายอยู่ไหนเนี่ย เขาไปไหนกันหมดแล้ว วันนี้มากับครอบครัวค่ะ ครอบครัวหาย ว้าย มาแล้ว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  เพื่อนเป็นห่วงกลัวล้ม เอ่อเนื่องจากว่าทักษะการปั่นจักรยานที่ต่างจังหวัดนะคะเมืองนอกเคยไปอยู่เมืองนอกมาไม่ใช่บ้านนอก เราก็จะมีทักษะการปั่นจักรยานมือเดียว
ขี่ลงคลอง
สองมือเขาไปไหนกันอะ เขาไปอยู่ไหนกันแล้วอะ
วนรอบเล็กแล้วกัน
วนรอบเล็ก เอาป๊าป๊าไปไหนแล้ว
เขาไปขี่วิบากอยู่
เหรอ วันนี้พาป๊าป๊ามาปั่นจักรยานกันค่ะ มากันทองครอบครัวเลยแต่ตอนนี้เรากำลังหลงทาง <laughs> หลงทางเสียเวลาหลงรัก Patitta เมียนาคต มีใครอยู่บ้างเนี่ย <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่ต้นไม้เยอะมาก เขาก็มากันเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ ก็พาเด็กๆมาปั่นจักรยานกัน นอกจากเราจะไปเที่ยวตามห้างแล้ว ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมนำพาลูกหลานมา มาหันปัด มาหัดปั่นจักรยานกัน เราก็มาออกกำลังกายด้วยอะค่ะ แล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันด้วย เย้ นี่ปั่นได้สองรอบแล้ว รอบใหญ่ ใหญ่มาก ดีใจใช่ไหมคะ เห็นเพื่อนได้มาเที่ยวแล้ว หลังจากที่ใส่ซ้อมเสื้อใส่เสื้อซ้อมมาหลายวันมาก วนเวียนแต่อยากไปเที่ยว แต่ไม่ได้ไปสักที นี่แหละค่ะ พระประแดงใกล้บ้านสุดแล้ว ไม่ต้องไปไกลมาก วนไปวนมานี่แหละค่ะ ผู้ชายหาย โอ้จริงด้วย ที่นี่เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้หลายประเภทที่ให้เราศึกษา มันก็จะมีพวกนนทรี อันนี้ต้นนนทรี ลำดวน ใบไม้ ลักษณะต่างๆ ที่ให้เราศึกษา ปั่นไปดูไป ปิ้วใครเคยมาที่นี่แนะนำหน่อยสิคะว่าหลังจากนี้แล้วเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีโอ้ยร้อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย